ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในภาคกลางของประเทศไทย มีเรื่องเล่าขานถึงผีสองตน ที่อาศัยอยู่ในป่าใกล้ๆหมู่บ้าน ผีนั้นชื่อว่านางตานี เป็นผีที่อาศัยอยู่ในต้นกล้วย และอีกตนหนึ่งชื่อว่า ผีนางพาย เป็นผีที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันและมักจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา พวกเขาทั้งสองคนสัญญากันว่า หากผู้ใดมีปัญหาหรือเดือดร้อนเรื่องราวอะไร พวกเขาอีกคนก็จะช่วยกันเต็มที่ไปเลย วันหนึ่ง มีชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อว่านายดำ ได้เข้ามาในป่าเพื่อตัดต้นกล้วย ไปทำกับข้าว หรือไปทำอาหารต่างๆนานา นายดำไม่รู้ว่าต้นกล้วยต้นที่เขากำลังจะตัดอยู่นี้ เป็นต้นกล้วยที่นางตานีอาศัยอยู่นั่นเอง เมื่อเขาตัดต้นกล้วยลงเรียบร้อย นางตานีได้โกรธมากและปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อขับไล่นายดำและทำร้ายนายดำต่างๆนานา นายดำสู้ไม่ได้จึงวิ่งหนีสุดชีวิต นายดำตกใจมากและวิ่งหนีไปที่แม่น้ำแห่งหนึ่งใกล้ๆ นางพายเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด และตัดสินใจที่จะช่วยนายดำเพื่อเป็นบารมีของตัวเอง นางพายปรากฏตัวขึ้นและเรียกนายดำมาหลบอยู่กับเขา และบอกนางตานีว่า นายดำไม่ได้ตั้งใจที่จะทำร้ายนางตานี และขอให้นางตานีให้อภัยเขาเถิด เพราะถือว่าเป็นครั้งแรกก็แล้วกัน อย่าโกรธอะไรมากมายเลย บาปกรรมมันจะได้ติดตัวเรา ขอให้ยกโทษให้กับนายดำสักครั้ง ถือว่าทำบุญก็แล้วกัน นางตานีฟังคำพูดของนางพายและเริ่มรู้สึกสงบลง นางตานีตัดสินใจที่จะให้อภัยนายดำ แต่มีข้อแม้และมีเงื่อนไขว่า นายดำต้องปลูกต้นกล้วยใหม่แทนต้นที่เขาตัดลงไปทันที นายดำยอมรับเงื่อนไขและกลับไปหาต้นกล้วยที่หมู่บ้านมาปลูกให้กับนางตานีทันที หลังจากที่นายดำปลูกต้นกล้วยใหม่เสร็จเรียบร้อย และรดน้ำพรวนดินรอต้นกล้วยใหญ่ นางตานีก็ให้อภัยและกลับเข้าไปอาศัยอยู่ในต้นกล้วยใหม่ทันที นางพายก็กลับไปที่หนองน้ำและทั้งสองก็ยังคงเป็นเพื่อนสนิทกันดังเช่นเคย แต่ไม่นานนักก็มีหมอผีจากหมู่บ้านอื่นที่ชื่อว่าหมอผีคงได้ยินเรื่องราวของนางพายและต้องการที่จะจับนางพายเพื่อเอามาไว้ใช้งานในการทำพิธีอาคม หมอผีคงได้เดินทางมาที่หมู่บ้านและเริ่มทำพิธีอาคมเพื่อจับนางพาย นางพายรู้สึกถึงพลังอาคมที่แข็งแกร่งและพยายามที่จะหนี แต่หมอผีคงมีพลังที่แข็งแกร่งและสามารถจับนางพายไว้ได้ นางพายถูกขังไว้ในหม้ออาคมและไม่สามารถหนีออกจากหม้ออาคมได้ นางตานีรู้ข่าวว่านางพายถูกหมอผีคงจับตัวไป จึงตัดสินใจที่จะช่วยเพื่อนของเธอ นางตานีได้เดินทางไปหาหมอผีคงและพยายามที่จะเจรจาเพื่อขอให้นางพายเป็นอิสระ แต่หมอผีคงไม่ยอมและต้องการที่จะจับนางพายมาเป็นบริวารของตนเอง นางตานีจึงต้องใช้พลังของตนเองในการต่อสู้กับหมอผีคง การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด นางตานีใช้พลังของตน หมอผีคงบริกรรมคาถาต่อสู้กับผีนางตานี ในที่สุด หมอผีคงหลงกลผีนางตานี จึงพลาดท่าเสียทีเข้า จึงถูกนางตานีทำร้ายเอาแทบตาย หมอผีคงใช้โอกาสทีเผลอหลบหนีเข้าไปในป่า และก็ไม่ออกมาอีกเลย หลังจากนั้นผีนางตานีก็ได้ช่วยผีนางพายออกจากหม้อดิน หม้อที่ลงอาคมไว้ ทั้งสองจึงได้รอดพ้นจากเงื้อมือของหมอผีคง ทั้งสองจึงกลับไปยังที่เดิมของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องดีๆ จากทีมงานของกระผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ